บอกว่า อ่านจบแล้วปฏิบัติตามจะได้เป็นอมตะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แล้วก็สวยตลอดกาลแล้วก็รางวัลที่ได้คือพระนิพพาน สงฆ์อย่างเราก็ไม่ได้สงฆ์ธรรมดาเสียด้วยสิ เออเป็นสงฆ์ที่มีกามราคะ
พระวัดป่าคำสอนผิดเพี้ยนให้เสพเมถุนได้บุญเพิ่ม สวัสดีครับ FanFirst Channel และ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก วันนี้เรานำเสนอคลิปเสียงของพระวัดป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสานสอนให้ลูกศิษย์เสพเมถุน บอกว่าจะได้เข้าถึงพระนิพพาน ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมทูตพร้อมกับสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ตรวจสอบวัดป่าหลังมีคลิปคำสอนเผยแพร่หลุดออกมาอนุญาตให้ผู้ปฏิบัติธรรมเสพเมถุนหรือมีอะไรกันได้เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำสมาธิเพื่อให้หลุดพ้นจากกรรมวซ่าน เสียงของการเทศนาบางช่วงบางตอนของพระรูปหนึ่งที่มีหลักสอนในการปฏิบัติธรรมผิดเพี้ยนจากหลักคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่ที่พักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญตำบลโพสีอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษคณะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอปรางกู่เจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ได้เดินทางไปพบกับพระหัวหน้าสำนักสงฆ์เพื่อสอบถามเรื่องราวที่ได้มีกระแสข่าวออกไปเป็นคลิปวิดีโอของทางวัดขณะที่พระหัวหน้าที่พักสงฆ์ได้ทำการเทศนาอบรมสั่งสอนญาติโยมที่เข้ามาปฏิบัติธรรมกว่า สามสิบ คนในหลักธรรมคำสั่งสอนซึ่งได้มีข้อผิดเพี้ยนออกไปโดยเน้นให้สามารถเสพเมถุนหรือมีอะไรกันได้ขณะที่ปฏิบัติธรรมได้ประกอบกับได้มีสามีของผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพอภริยาเดินทางกลับบ้านมีอาการที่เปลี่ยนไปโดยเชื่อว่าการเสพเมถุนขณะปฏิบัติธรรมทำให้มีสมาธิและได้บุญเพิ่มขึ้นขณะที่เข้าไปดูคลิปที่ถ่ายไว้ใน Facebook ของทางวัดคำสั่งสอนที่เทศนาของหัวหน้าที่พักสงฆ์ที่ถูกถ่ายเอาไว้มีคำพูดที่ล่อแหลมไปในทางผิดเพี้ยนเช่นกันโดยภายหลังจากมีการพูดคุยกับหัวหน้าที่พักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญได้พบกับหลวงตากรัญญาได้ชี้แจงอ้างว่าในการเทศนาคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าให้โยมปฏิบัติตามเน้นศีลห้าส่วนศีลข้อสามกาเมสุมิจฉาจราเวนั้นคือแปลความหมายได้ว่าห้ามประพฤติผิดในกามผิดสามีผิดภรรยาผู้อื่นหากมีคู่อยู่แล้วไม่ได้ห้ามในการเสพเมถุนมีความสุขทางกามอารมณ์กับคู่รักของตนเองที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตนก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นความผิดและก็ไม่ผิดศีลไม่ได้ห้ามว่าถือศีลนุ่งขาวห่มขาวแล้วห้ามนอนกับสามีภรรยาตนเองซึ่งอาจจะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้ โดยพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดได้แนะนำให้หัวหน้าที่พักสงฆ์ดังกล่าวได้เปลี่ยนคำเทศนาบางส่วนบางตอนที่ส่อไปในทางที่ล่อแหลมหรือผิดเพี้ยนจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหากผู้เข้าใจก็ดีไปแต่หากผู้ไม่เข้าใจก็จะเข้าใจผิดหากละเว้นได้ก็ควรจะละเว้นในการขยายคำสั่งสอนที่ผิดเพี้ยนไปซึ่งหัวหน้าที่พักสงฆ์ก็ยอมรับในคำตักเตือนและจะปฏิบัติตามในขณะที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้มีหัวหน้าคณะสงฆ์อยู่เพียงองค์เดียวนอกนั้นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงราวสามสิบคนและโดยปกติจะห้ามบุคคลภายนอกผ่านเข้าไปในที่พักสงฆ์โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยอ้างว่าเป็นการรบกวนผู้ปฏิบัติธรรม
เป็นพระเนี่ยแหละฮะสอนให้ลูกศิษย์เนี่ยพยายามที่จะเสพเมถุน ปฏิบัติธรรมไปด้วยเสพเมถุนด้วย คือเขาบอกว่ากิเลสเนี่ยก็ต้องระงับด้วยกิเลสคลิปที่เป็นหลักธรรมคำสอนของเขาสักนิดหนึ่งครับ
คุณจะรู้หรือไม่รู้คุณจะมาจากไหนก็ตามแต่ถ้าคุณมาทำตามกามเมื่อไหร่แล้วจะเกิดอะไร เกิดมรรคผลขึ้นทันทีอนุโมทนาสาธุกา ทางโลกเขามีให้ทำแบบเนี้ยต้องทำคิกคิกขยักขยักเนี่ยเข้าใจไหม
เด้งหน้าเด้ง
เออเด้งหน้าเด้งหลัง เออแล้วก็ร้องเพลงอ้อย อ้อยเห็นไหม เออคันหู อืม พอเราปฏิบัติตามปั๊บ เป็นไง ปรากฏว่าสำเร็จแล้วค่ะ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่เนี่ยนะครับ คือเสียงการเทศนานะ อันนี้ย้ำว่าเป็นการเทศนะ คือฟังดูเผินๆแล้ว
ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และข่าวช่องแปดนะครับและนี่ก็เป็นคลิปเสียงล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในวัดป่าจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีการผิดเพี้ยนคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจนคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตของจังหวัดศรีสะเกษต้องลงไปเจรจาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้อย่าให้บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งตอนนี้โลกเราก็เปลี่ยนไปมากมีหลายคนหลายสำนักก็ดูบิดเบือนคำสอนที่แท้จริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนบางสำนักดูออกจะเพี้ยนไปก็มีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ